เวลา เจ็ดนาฬิกาสามนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสอง อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ทำการตรวจร่างกายคุณแพรไหม สุนัขทรงเลี้ยงในพระองค์ สายพันธุ์อลาสกันมาลามิว เพศผู้อายุ หก เดือน ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เพื่อตรวจหาภาวะข้อสะโพกเสื่อม ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ เพื่อวางยาสลบและคงภาวะการสลบ แล้วทรงติดตามสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิด จากนั้นเสด็จไปยังศูนย์ภาพวินิจฉัยและรังสีรักษาทางสัตวแพทย์ชั้นหนึ่ง ทอดพระเนตรกระบวนการทำ ซี ที สแกน และขั้นตอนการตรวจร่างกายอย่างละเอียด สุนัขสายพันธุ์อลาสกันมาลามิวมักมีความเสี่ยงต่อภาวะดังกล่าว ด้วยมีลักษณะทางกายวิภาคของโครงสร้างขนาดใหญ่ การทำ ซี ที สแกน เป็นการตรวจหาสาเหตุของโรคต่างๆ ด้วยการฉายรังสี X ผ่านอวัยวะที่ต้องการตรวจ โดยคอมพิวเตอร์จะประมวลผลอวัยวะเป็นภาพสามมิติ และภาพอวัยวะในระนาบต่างๆ อย่างชัดเจนแม่นยำ ภาวะข้อสะโพกเสื่อมในสุนัขสามารถป้องกันได้ด้วยการควบคุมน้ำหนัก หลีกเลี่ยงพื้นที่ลื่น และออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงอย่างสม่ำเสมอ